เอาล่ะภารกิจสุดท้ายล้างบาง
จ่ายังไม่ยั้งใครเต่าผมเลยอ่ะ
อ๋อจบภารกิจนี้ก่อน แล้วว่าจะลาออกไปด้วยอันดับหนึ่งเลย
โอ้จ่า
มันมาแล้ววีคที่หนึ่ง
ผมเป็นลูกซองจ่า
โอเค
สวรรค์มาพร้อมกับลูกซองอย่า
ที่มันเป็นเพลงหรือเปล่าอย่าเลยนะ เอาล่ะ อย่าเล่นลิขสิทธิ์มากนะ
ต้องจ่าผมไม่โดนอยู่แล้ว
อืม
ระดมยิงผมคือ shotgun man
<laughs> Shotgun Man โอเค แล้วแต่นายเคเลยก็แล้วกัน
วีลาปีไลลาวีลาปีอ้าย
โอ้ยเอ้ยเข้ามาเข้ามา นี่
พวกน่ารัง
ยิงช่วยนิดหน่อย
แกมันเป็นพวกน่ารังเกียจ
ช่างมันสิ
แกมันเป็นขยะสังคม
นายเค
อืมอะไรจ่า
เข้ามาเข้ามานายเค
ไม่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 เข้า
โอเคงั้นจานี้ก่อนนะ ถ้าไม่เข้ามา
เดี๋ยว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 จ่าจ่าจ่า เยอะนะมันเยอะนะเดี๋ยวก็แพ้นะ
<laughs>
ที่ดีนะ
คิดอยู่ นั่นแหละ อยากจะให้เข้ามาก่อนเนี่ย ไม่งั้นเป็นแผลทั้งตัวแน่นอน
เป็นสเกลจ่า
สเกลเหรอ
อ่าสเกล
ที่มันเป็นเกมทีม TF2 หรือเปล่าฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
สเกลหน่วยกระเรียนเลยนะเนี่ย
โอ้ยจ่ามีหน้าที่แค่เก็บเงินเฉยๆแหละ
<laughs> เอาละกระสุนจ่าซื้อมาแบบไฮเยอะอยู่นะ
แง่แง่แง่ เป็นเด็กแว้นจ่า
มาแล้ว
แง่
สปาร์ต้ามาแล้ว
แง่
มาแล้ว
ข้าเกลียดท่าน
สปาร์ต้า ยิงหลังมันยิงหลังมัน
อย่า
เอ้ยอย่าให้มันเข้ามาในฐานเราได้
จ่าไม่คุมอ่ะโอ้
ก็มาดูช่วยกันหน่อยสิสายตาไม่ถึง
ผมก็ยิงอยู่นี่ เอ๊ะ
สายตาจ่าไม่ถึง
จ่าสายตาเท่าไหร่เนี่ย สั้นยาว
เอาไปน้อยหนา นี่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 อย่า
เอ้ยหลุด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 
บอกแล้วให้เข้ามาดูช่วยกันหน่อย
ตามนี่หลุด
เน็ตล่ะ ใช้ 32K สิ
เขาไม่ได้จ่า
เอาระเบิดไปกิน นี่ เอาระเบิดไปกิน
โอ้ยจ่า
ระเบิดเวลา
จ่าอ่อนมากเลยอ่ะเออ
แน่นอน เออ
ระเบิดเวลา อ้า
เสียงคุณได้ฟินมาก เดี๋ยวสักหน่อยอยู่ไปเว็บไหนไม่รู้สิ
จ่าใจเย็นใจเย็น อ่านั่นคือเว็บสำหรับเด็กจ่าอย่าอย่าอย่าอันนั้นคือเว็บสำหรับเด็ก ผู้ใหญ่ห้ามเข้าครับเว็บนั้น
<laughs> โอเค ตามสบายคุณเลยก็แล้วกันนายเค งานสุดท้ายแล้วก็เราจะออก
เอ้ย อย่าลืมคอมเมนต์ NTR เหมือนเดิม
จากนี้ เสียง ASMR แน่นอนสำหรับนายเค
NT NTR จ้ะ NTR
ASMR เห็นเขาทำบ่อยนะ
ผมเกลียดฮะผมเกลียดมากเลย
โอ้ยโอ้ยผิด นี่ดิ
จ้าครับเอาเลือดมา
นายเคเลือดเต็มอยู่นะเห็นอยู่
โอ้แย่ว่ะ <laughs>
กระสุน drop แล้ว เก็บ เอาล่ะถ้าไม่เก็บจ่าเก็บเอง
Ready go
ปล่อยมันไปอย่างที่มันเป็นเถอะ
เออเดี๋ยวลิขสิทธิ์มันแรง
ไม่อันนี้แปลไทย แค่ประโยคเดียวแน่ไม่ติดหรอก แค่ประโยคเดียว
Ready go Ready go
แต่อย่าร้องเต็มเพลงก็พอ
ฉันปวดขี้เหลือเกินเกินเกินเออไม่ใช่ละ
<laughs> ไม่อย่าเล่น หนักย้อเขามาฟ้องร้องนะ นั่นเมดิก
ช่องจ่า
ชุดใหญ่
ช่องจ่าไม่ใช่ช่องผม
แต่เขารู้ดีโอ้ยมันหลุด นี่
เนี่ยจ่าผมแค่ใช้ดนตรีผมแค่ไม่ได้ผมไม่ได้เชิญจะร้องสักหน่อย
แค่ cover เหรอ
cover เฉยฉันปวดขี้
โอ้โห
ขี้ขี้ขี้ขี
มัน้มากันเยอะเลยนายเค
ฉันปวดขี้
ช่วยกันหน่อย
ฉันปวดขี้
อันนี้ มันมาเป็นเวฟเลย ภารกิจล้างบางเอ้ยอย่า ให้มันเข้าไปเอาตัวหนังได้นะ เอามาคุ้มกันเอาตัวหนังนะเนี่ย
ผมไปแล้วผมไปคนแรกก่อนแล้วตัวหนั
เยอะ
งฟร
เดี๋ยว
ี ตัวฟร
ตัวยังไม่มา
ี
ตอนนี้เราต้องช่วยกันคุ้มกันก่อน
ตัวฟรี
ย้ายมันเข้ามา
โอเคจ้าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมเข้าบัตรไม่ให้จ้าจ้าสู้ๆไปเลยเดี๋ยวผมเข้าบัตรให้
ไม่ต้องเลยนายเค มันมาแล้วเนี่ย พี่เบิ้มมาแล้ว
เมื่อไหร่ตั๋วบัตรจะมาว่าตั๋วบัตร
นายเคมาช่วยกันหน่อย หนีไปเลยเนาะ
ผมจะเอาตั๋วบัตรจ้าผมจะบัตร
โอเค รีบมาช่วยกันด่วน
จริงอยู่ เอ้ยบัตรจับมือ BNK ไม่ของกู
ใจเย็นนายเคเดี๋ยวได้ไปแน่นอน หลังจบงานนี้นะ
ไปไหนจ้าไปเที่ยวฮ่องกงเหรอ
อาจารย์นะ เดี๋ยวว่าจะปล่อยนายเคอยู่ตรงนั้นเลยถ้าไม่ช่วยอาจารย์ด้วยนี่ เดี๋ยวไปทิ้งอยู่ตรงนั้นเลย
คนร้าย
เอาล่ะช่วยกันนะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ฮ่องกงเลย
ฮ่องกงที่เป็นประเทศไปเลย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 
โอ้โหพี่เบิ้มมาเยอะเลย
<laughs> จ่าแฟนคลับจ่าไม่ใช่แล้วน่ะ
ไม่
ไม่เหลือดิ
ไม่ใช่เลยล่ะ
ตาระเบิดสองลูกไม่ตาย
โอ้ มันมากันเยอะเลย ป้องกันตัวหนังไว้ป้องกันตัว
เงิน
BMK ไว้
เรื่องอะไรจ่า หนังเรื่องอะไร
อ๋อ เรื่องนั่นเหรอ อวตาร
นะ วอดก้า
ไม่ต้องรู้หรอก เพราะว่ามันเป็นความลับ
วอดก้า คือให้ BNK ถือวอดก้าดิ
ไม่หรอก
ให้จ่าถามหน่อยเราจะโดนลิขสิทธิ์ไหม
เออ ไม่เหลือ ไม่เหลือมั้ง
จ่าตายแน่ จ่าตายแน่
โอ้ยตั้งป้อมไม่ไหวแล้ว ตั้งป้อมป้อง
อ่ะป้อมในสภา
ไม่ใช่ ยิงช่วยกันหน่อยไอตัวใหญ่นี่
ยิงอยู่
เอาล่ะที่คุ้มกันเลอะอันนี้ที่ที่สองนะเราต้องคุ้มกันให้ดี
เป็น ไอ้อ้วนแกไม่มีสิทธิ์ไปเอาตั๋วหนังแกไม่มีสิทธิ์
เฮ้ย <laughs> ยิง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 
แกไม่มีสิทธิ์เอาตั๋วหนัง
เอาล่ะเว็บที่6ต่อไปเว็บที่7นะ มีทั้งหมด8เว็บ
เว็บเหรอครับจ่าโอ้เว็บที่จ่าเลือกมันเด็ดมากเลยครับจ่าแต่เว็บที่จ่าเลือกมาเนี่ยเด็ดทั้งนั้นเลย
โอ้ ไม่ใช่เว็บอย่างที่คิดแล้วกัน อย่างเช่นไอ้ YouTube อันนั้นเด็ดสุดก็คือ มีการใช้งานเยอะมาก เด็ดจริงมีแต่วิดีโอดีๆ
จ่ายแล้ว เขาจ่ายแล้วจ่า
เขาจ่ายคน 1,000 ซับนะ
แย่แย่
จ่ายยังไม่ถึง 1,000 ซับเลย
ผมก็ยังไม่จ่ายถึงเลยผมสามคนผมยังไม่ถึงเลยจ่าสามคน
เอาเถอะอย่างน้อยเขาก็ให้ใช้งานฟรีเหรอ
ตีแต่สมาธิที่
โคตรทัด เอาล่ะอย่าพูดถึงเลยก็แล้วกัน อ่ะ
จ่าสู้สู้จ่าไว้ลายจ่าขี่ควายชนตู้
อยากโยนระเบิด ไนโตรเจนเหลวใส่เหลือเกินไนโตรเจนเหลว
เหลวเหลวพี่เหลว เหลว
เอาไหมไนโตรเจนเหลว
ผมขอมาแช่เบียร์นะจ่า
ไม่ โยนใส่ในเคเนี่ยมันไส้
โอ้จ่า จ่าเอาไปที่ประเทศไทยเถอะประเทศไทยร้อนจะตายแล้วจ่าร้อน
โอ้ไม่ใช่ร้อนแบบธรรมดา มันเรียก
โอ้ครับ
ร้อนเอาไปเอาตัว
เนี่ยจ่ามีแต่คนอยากได้ ไนโตรเจนจ่าจัดการไนโตรเจน
คงร้อนกันใช่ไหม
โอ้ my god
เอาล่ะ เว็บสุดท้ายแล้ว เราจะได้
เห็นไหมจ่าจ่าเห็นที่เขานอนนอนตัวนี้ไหมจ่าเขาไปลมแดดเนี่ยเขาไปลมแดด
เรา อ่ะไม่เป็นไร เอาล่ะเว็บสุดท้ายแล้ว
โอ้โหติดโล่ติดโล่ติดโล่โอ้โหโล่โล่มาจากอะไรเนี่ย
ว้าว สแตน สแตน
จ่าเป็นโดเบอร์แมนเหรอครับยิงซะแล้วเลย
น่าจะใช่ละ แกเนต นี่ไนโตรเจนเหลวประมาณนี้ละ
ทำไมผมสัมผัสว่ามันจะมาอีกเพียบเลย
มา ว้าว ไนโตรเจนเหลว มา
เลยโอ้ฉันปวดที่เหลือ
นี่ เอาไป ไนโตรเจนเหลว
โอ้จ่าใช่ครับจ่ามาแล้วอะโคตรบวกด้วย
โอ้ เอาล่ะ นี่เป็น2ตัวสุดท้ายแล้วล่ะ เอาล่ะ
เป็นตัวที่หนามาก
ไป มี
สั้นจ่าปะเนี่ย
นี่ ไม่ เพื่อนจ่าก็ไม่ได้ตัวใหญ่ขนาดนี้นะ
นักซูโม่ ซูโม่
โอ้ยนอนชาเขียว ชาเขียว
นอนชาเขียวอย่างนี้ผมคงไม่ดื่มชาเขียวเป็นปีอะจ่า
<laughs> เนี่ยนอนชาเขียว โอ้ยา
แค่ นี่คือหนอนชาเขียวแท้จริงใช่ไหมจ๊ะ
สปาร์ตันมาแล้ว
ฮะ
หน่วยสปาร์ตัน ดียิง
โอดีโด โอมังกร ฮัลโหล
ซูเปอร์ เสียงแบบสกูบี้ดู
ปิดเพลง
ฮัลโหล เอาล่ะ
อืมจ่าแล้วผมไปขโมยตั๋วก่อนละโชคดีจ้ะ
เจออะไร ถ้าเอาล่ะ mission complete เราได้ตัวดังเอาล่ะ
ซูบารุ อ่า
เอาล่ะทีนี้เราก็ จบกันไปแล้วนะนายเค งานของเรา
จ่าหลอกผมอ่ะมันตั๋วโลลิชัดๆเนี่ยมีแต่หนังโลลิ
เฮ้ยพูดแบบนี้ FBI open up now
No ผมจะลากจ่าไปด้วย
ไม่ เอาล่ะภารกิจของเราหมดไปแล้วนะนายเค
มาซาเกอร์ มา
เราหมดแล้วภารกิจลาออกเถอะ
ลาออก
ใช่
โอ้จ่าดูผมลาออกแล้วผมได้เงินเท่าไหร่รู้ไหม
ได้เท่าไหร่
963 บาท
ลาออกเถอะ จะได้แค่ 2,000 เอาล่ะเดี๋ยวไปเลี้ยงข้าวกันปิดท้ายก็แล้วกันบาย
เย้
เอาจะกินอะไรมื้อสุดท้ายก่อนไปทำงานที่อื่น
ให้เต่า
โอเคได้ งั้นก็ นายเคจะมีอะไรบอกคลิปสุดท้ายนี้ไหม ตอนจบนี่
อย่าหาเกมนี้มาเล่นนะครับ
เพราะ
มันน่าเบื่อ
ไม่มีอะไรทำแล้วใช่ไหม
ใช่แบบมีเจ็ดด่านเจ็ดด่าน
แล้วก็อาวุธก็แล้วแต่ดวง
ใช่
เอาล่ะเดี๋ยวทีนี้เราคงเจอนายเคในช่วงเกมเอชช็อตกันนะ ว่าไหม
ซูบารุ
<laughs> เอาล่ะงั้นขอตัวกันลาไปก่อนนะแล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องนายเคด้วยนะ หรือว่าอาจจะมาดังช่วงเราออกคลิปกับเพื่อนนี่
อืมไม่รู้ดิ
เอา
จ่าอย่าผมรู้นะว่าจ่ายืดยิบอ่ะ
ก็ยื่นนิดหน่อยละให้มันครบ10 นาทีละงั้นก็ ไม่รู้ว่าครบหรือเปล่าก็ช่างมันแล้วกัน งั้น bye bye นะนายเค bye bye หน่อย
เจอกัน
คลิปหน้าอย่าลืมเจอกับนายเคด้วยในเกมเอชช็อตไม่รู้ว่าเซิร์ฟไหนแล้วแต่ดวงนะ
เห็นชื่อแปลกๆกันนั่นแหละ
ชื่อที่เคยโดนแบนเมื่อหลายสิบปี ไม่กี่วันที่ผ่านมานะ
ฟัก
<laughs> โอเคงั้น bye bye นะ
เดี๋ยว GM เดี๋ยวโดน GM
โอเค bye bye